ปัจฉิมโอวาทที่กระตุ้นจิตสำนึกของความเป็นมนุษย์ ศาสตราจารย์เหลาอี้จากคณะชีววิทยา มหาวิทยาลัยปักกิ่ง ได้กล่าวให้โอวาทเตือนสติแก่บัณฑิตจบใหม่ทั้งหลายในปีคศสองพันสิบห้า เพื่อให้มีจิตสำนึกรับผิดชอบชั่วดี ควบคุมตนเองมิให้หลงระเริงกับสิ่งยั่วยุในสังคมการงาน เพื่อดำรงไว้ซึ่งศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ให้เป็นผู้ที่เคารพตนเองได้ สร้างคุณประโยชน์ให้แก่สังคม และทำตนเองให้มีคุณค่า ให้สมกับความเป็นบัณฑิตที่สมบูรณ์ ในประวัติศาสตร์บอกกับเราว่าสำหรับคนบางคนเพื่อความสำเร็จของเขา เขายอมทิ้งสำนึกผิดชอบชั่วดี เพื่อความสุขของเขา ไม่สนใจแม้ว่าจะอยู่บนกองทุกข์ของผู้อื่น ในทางชีววิทยากว่าจะเกิดเป็นมนุษย์ได้ตามขั้นตอนของวิวัฒนาการ ก็ต้องนับว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์เช่นกัน บัณฑิตทุกท่าน ซึ่งเป็นผลจากกฎวิวัฒนาการที่ทำให้มนุษย์สูงกว่าสัตว์ มีพัฒนาการที่ดีกว่าสัตว์ จึงควรเคารพตนเอง ไม่ว่าเวลาจะผ่านมาจนถึงวันนี้หรือในอนาคต มีเพียงตัวเราเท่านั้นที่รู้ชัดถึงความคิดและการกระทำของตนเอง อารยธรรมของโลกทั้งหลายล้วนใช้ความเชื่อทางศาสนาเป็นเครื่องควบคุมความคิดและการกระทำของบุคคล แต่สำหรับคนจีนซึ่งส่วนใหญ่ไม่เชื่อการมีอยู่ของพระเจ้า อารยธรรมจีนเชื่อว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ตนต้องควบคุมตนเอง ดังนั้นจึงให้ความสำคัญกับการเคารพตนเองเป็นอันดับแรก เมื่อพวกคุณออกสู่สังคมภายนอก จะได้พบเห็นอะไรต่อมิอะไรมากขึ้น เริ่มเผชิญจุดอ่อนและปมด้อยของตนเอง ภายหลังจากที่คุณผ่านร้อนผ่านหนาว ท่ามกลางสิ่งเย้ายวนและล่อลวงใจ คงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรักษาศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้ ไม่ง่ายที่จะชนะใจตนเอง คงความรู้สึกนับถือศรัทธาตนเองได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายก็จริง แต่เป็นเรื่องที่ควรค่าอย่างยิ่ง ที่จะพยายามทำมัน แต่จงมั่นใจในตนเอง จงภูมิใจในตนเอง ประมาณตน รู้จักตนเอง ทบทวนตนเอง แก้ไขตน ให้กำลังใจตนเอง และพัฒนาตนเอง เพราะการเคารพตนเองเป็นพื้นฐานของจิตใจที่เสรี การทำงานที่เป็นตัวของตัวเอง และชีวิตที่เป็นอิสระ เพราะการเคารพตนเองเป็นพื้นฐานของจิตใจที่อิสระเสรี การทำงานที่เป็นตัวของตนเอง และชีวิตที่มีอิสระ เพราะฉะนั้นผมจึงขออวยพรให้พวกคุณในวันที่เกษียณ ขอให้คุณรู้สึกว่าในการทำงานที่ผ่านมาคุณนับถือศรัทธาตนเองได้ และในวัยชราขอให้คุณรู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมาสร้างประโยชน์สร้างคุณค่าคู่ควรให้ตนเองนับถือได้ และในอีก ห้าสิบ ปีต่อจากนี้ไป เมื่อคุณได้กลับมาที่นี่ จงเล่าให้น้องๆฟังว่าคุณทำมันได้สำเร็จอย่างไร นี่แหละคือความเป็นบัณฑิตที่สมบูรณ์แท้ที่คุณได้ทำมันลงไป